เสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา เสนอรายการ ฟิกฮุลอิสลาม โดยอาจารย์อับดุลลาตีฟ ตำราเรียง
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติพระเมตตาความจำเริญความปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบแด่พี่น้องที่ติดตามรายการคุยเฟื่องเรื่องฟิกทุกๆท่านนะครับ เรามาติดตามกันนะใน บรรยากาศของการเรียนรู้ศาสนานะครับหลายๆคนพี่น้องช่วงรอมฎอนที่ผ่านมาเนี่ยก็เต็มที่นะเขาเรียกว่าเต็ม เอ่อเต็มอกนะเต็มใจในการที่จะรับฟังเรื่องราวของศาสนา แต่พอเวลารอมฎอนจากไปแล้วพี่น้องครับสิ่งหนึ่งที่ไม่อยากให้พี่น้องนั้น ได้หายไปด้วยบรรยากาศหนึ่งก็คือการเรียนรู้ศาสนานะครับเอ่อการเรียนรู้ศาสนานั้นไม่ใช่หมายถึงเราจะเรียนเฉพาะ ตอนที่อยู่ในช่วงรอมฎอนเท่านั้นนะครับเราสามารถที่จะเรียนได้ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับบางคนบอกอาจารย์แล้วไม่นอนเหรอก็หมายถึงว่าเวลาที่เราสะดวกเวลาที่เราว่างนะครับ อย่าง วิทยุเสียงอิสลามเนี่ยนะที่ออกอากาศเป็นวิทยุสาธารณะบริการสังคมเนี่ย เรา จัดทำรายการทั้งหมดนะพี่น้องก็คือยี่สิบสี่ชั่วโมง บางคนก็อาจจะเห็นว่าเอ๊ะช่วงตีหนึ่งตีสองเนี่ยจะมีคนฟังเหรอ นะอย่างช่วงรอมฎอนเนี่ยตีสามตีสองเนี่ยอาจจะมีคนฟังเอ๊ะแล้วช่วงธรรมดาที่ไม่ใช่รอมฎอนเนี่ย ตีสองตีสามตีหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับมีคนฟังไหม คำตอบก็คือว่ามีนะครับถามว่ารู้ได้ไงครับก็ผมก็มีคนที่รู้จักกันนี่แหละพี่น้องท่านก็ เอ่ออาชีพของท่านนะครับเป็นเขาเรียกว่ารปภนะ อ่าถ้าเป็นภาษาที่บ้านๆกันก็คือยามนั่นแหละ ท่านก็รักษาความปลอดภัยนะครับในเวลายามวิกาล เขาบอกว่าเขาได้เรียนรู้ศาสนาเยอะมากเลย นะคือตอนไหนอ่ะก็ตอนที่เฝ้าอยู่ที่ป้อมนั่นแหละนะแล้วก็ฟังครูบาอาจารย์บรรยายไปตลอดทั้งคืนนะครับและที่สำคัญก็คือได้ได้ยินเสียงอาซานด้วยนะครับพอเวลาเวลาเข้าถึงเวลาซุโบฮ์ก็ได้ฟังเสียงอาซานก็ได้เตรียมตัวไปละหมาดซุโบฮ์ ซึ่ง อย่างที่ผมบอกเลยครับว่าหลายๆคนการใช้ชีวิตมี ความแตกต่างกันบางคนทำงานตอนเช้าบางคนทำงานกลางวันบางคนทำงานกลางคืน ดังนั้นใช้เวลาให้เป็นประโยชน์นะครับโดยเฉพาะเวลาที่พี่น้องอยู่บนรถอยู่บนถนนเดี๋ยวนี้รถเริ่มติดแล้วคนออกมาทำงานเยอะขึ้นเนี่ยก็อย่าลืมเปิดฟังนะครับวิทยุเสียงอิสลามด้วย พี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับ สิ่งหนึ่งที่เราอยากจะให้พี่น้องศึกษานะครับก็คือเรื่องของวิชาการที่ทำเป็นตอนๆนะครับทีมงานของเราเนี่ย ก็จะมาบันทึกเทปนะโดยการให้เป็นตอนๆคำว่าเป็นตอนๆเนี่ยพี่น้องเพื่อที่จะให้มันเป็นเนื้อหาที่เรียงลำดับกันไป อ่าไม่ใช่พี่น้องฟังอันนี้เดี๋ยวข้ามไปอีกอันนึงนะครับเดี๋ยวกลับย้อนกลับมาอีกนะมันก็จะอาจจะเกิดความสับสนได้ดังนั้นเวลาที่อาจารย์แต่ละท่านเนี่ยเวลามาพูดที่เป็นการบันทึกเทปเนี่ยก็จะเป็นเนื้อหาที่สอดคล้องกันดังนั้นพี่น้องก็สามารถกลับไปย้อนฟังนะครับทางเพจนะวิทยุเสียงอิสลามสวนหลวงได้นะครับอันนี้ก็จะมีลงเอาไว้ใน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  Facebook ด้วยนะอ่ะพี่น้องครับวันนี้เรามาคุยกันเรื่องของประเภทของน้ำนะเราผ่านกันในเรื่องของสี่มัซฮับนะในแต่ละมัซฮับเนี่ยก็จะมีวิธีการในการทำความสะอาดนะสรุปแล้วหลักๆเนี่ยพี่น้องก็หนีไม่พ้นน้ำนั่นแหละก็คือการล้างนะครับมีการเช็ดมีการ ใช้ฝุ่นนะครับนะมีเรื่องของการเปลี่ยนสภาพอันนี้จะเป็นรายละเอียดต่างๆแต่ถ้าพูดถึงเรื่องของการทำความสะอาดเนี่ยพี่น้องก็คือการล้างนะเมื่อพูดถึงการล้างแล้วนะก็ต้องนึกถึงน้ำนั่นเองนะครับ น้ำนะถือว่าเป็น ทรัพยากรที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้แก่ ประชาชาตินะแล้วก็ถือว่าเป็นเราะห์มะห์เป็นความเมตตาเป็นเนียมัตเป็นความโปรดปรานที่อัลลอฮ์ให้ ซึ่งต้อง ขอบคุณอัลลอฮ์เยอะๆพี่น้องนะครับเพราะว่า ในประเทศไทยนะประเทศไทยของเราเนี่ย ก็ต้องบอกว่าแม่น้ำลำคลองนี่อุดมสมบูรณ์แต่ว่าในอาหรับพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับในประเทศซาอุดิอาระเบียก็ดีหรือในประเทศอาหรับส่วนใหญ่แล้วไม่มีแม่น้ำนะที่จะมีแม่น้ำเนี่ยก็คืออิรักนะครับอิรักเนี่ยมีแม่น้ำแต่ในประเทศในอ่าวเนี่ยนะครับในประเทศลุ่มอ่าวเนี่ยก็ไม่มีแม่น้ำแต่จะมีน้ำทะเล แล้วก็ที่จะใช้เป็นหลักๆก็คือวาดีวาดีก็คือพวก แหล่งน้ำธรรมชาติตาน้ำนะครับที่มีตาม หรือว่าโอเอซิสนะครับที่เป็นแหล่งน้ำธรรมชาตินะ อ่ะพี่น้องเรามาเข้าเรื่องกันว่าตกลงเนี่ยนะเราจะใช้น้ำเนี่ยทุกอย่างในการทำความสะอาดได้หมดไหม อุลามะเนี่ยนะครับบรรดาผู้รู้เนี่ยเขาก็เลยได้แบ่งนะประเภทของน้ำเอาไว้เนี่ยสามประเภทด้วยกันบางคนก็บอกเอออาจารย์ฉันเคยเรียนฟัรดูอีนมานะมีสี่ประเภทนะ เอ่อถ้าในมัซฮับชาฟีอีเนี่ยนะครับก็จะมีสี่ประเภทอย่างที่พี่น้อง นะได้เรียนกันมานะ เอาเอาสามประเภทก่อนเดี๋ยวผมจะบอกว่าชาฟีอีเนี่ยเพิ่มอะไรมาอีกหนึ่งประเภทนะครับ สามประเภทนี้ก็คือในทัศนะโดยทั่วไปเนี่ยหนึ่งก็คือน้ำสะอาดนะหรือว่าเรียกน้ำมุตลักนั่นเองนะครับน้ำที่สะอาด ความหมายก็คือ เอ่อน้ำที่สะอาดและสามารถทำความสะอาด ในยิสได้สิ่งอื่นได้เรียกว่าน้ำธรรมชาติหรือว่าน้ำธรรมดาน้ำสะอาด ต่อมาอันที่สองก็คือน้ำที่ตัวมันสะอาดแต่มันไม่สามารถที่จะทำความสะอาดสิ่งอื่นได้นะเราเรียกว่ามาอุตตอฮิรนะครับ อันที่สามก็คือน้ำนายิสน้ำสกปรกนะอันนี้ก็มีสามน้ำ ในมัซฮับชาฟีก็เพิ่มอีกหนึ่งน้ำมาก็คือน้ำมุชัมมัสนะน้ำมุชัมมัสก็คือน้ำที่ถูกแดดเผาอยู่ในภาชนะ ที่เกิดสนิมได้นะจะเรียกว่าน้ำมุชัมมัสก็คือน้ำที่ถูกแดดเผาน้ำที่อยู่กลางแดด แล้วก็อยู่ในภาชนะที่เกิดสนิมได้แล้วก็อีกเงื่อนไขหนึ่งก็คือต้องเป็นประเทศเขตร้อนแต่ถ้าเป็นประเทศเขตหนาวเนี่ยเขาก็ไม่นับนะแต่ต่อให้มีแดดก็ไม่นับนะครับนับในประเทศเขตร้อนก็อย่างประเทศเรานี่แหละครับในในแอฟริกาใน ในเอเชียของเราเนี่ยเขาเรียกประเทศเขตร้อนนะครับ แต่ถ้าเกิดเอาไปใส่ไว้ในสแตนเลสหรือในพลาสติกอันนี้ก็ไม่นับเหมือนกันนะเหตุตรงนี้ที่เป็นเป็นน้ำมุชัมมัดก็เพราะว่า มันมักโรนะครับที่จะเอามาใช้กับผิวเพราะอาจจะเกิดโรคนะที่เกิดขึ้นกับผิวได้นะเพราะอันนี้มันจะเกิดเป็นปฏิกิริยาถามว่าถ้าเอาไปใช้ทำอย่างอื่นล่ะไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดเอามาใช้กับร่างกายอันนี้ถือว่ามักโรนะมักโรก็คือเป็นสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงพี่น้องนะถ้าไม่มีก็ว่ากันไปแต่ถ้ามีน้ำอื่นเนี่ยก็เอาน้ำอื่นก่อนอย่าไปเอาน้ำมุชัมมัดมาชำระร่างกายมาอาบน้ำมาอาบน้ำละหมาดเนี่ยมันจะทำให้เกิดเป็นโรคผิวหนังได้นะครับ มาดูเรื่องของน้ำสะอาดนะแล้วก็น้ำธรรมดานะซึ่ง ตรงนี้เนี่ยในหนังสือฟิกฮุ ในหนังสือ ฟิกฮุลอิสลามนะ เขาก็ได้อธิบายว่าน้ำสะอาดหรือน้ำธรรมดาหรือน้ำมุตลักเนี่ยก็คือน้ำที่ตัวของมันสะอาดและสามารถที่จะทำความสะอาดสิ่งอื่นได้คือน้ำทุกอย่างที่ลงมาจากฟากฟ้าหรือพุ่งพุ่งขึ้นมาจากหรือไหลออกมาจากพื้นดิน ตราบที่มันยังคงอยู่ในสภาพเดิมตามธรรมชาติของมันลักษณะหนึ่งของ ลักษณะใดทั้งสามลักษณะคืออะไรครับสามลักษณะหนึ่งก็คือสี นะน้ำเนี่ยก็คือสีนะมันจะเปลี่ยนสภาพก็คือสี สองก็คือรสนะครับและอย่างที่สามก็คือกลิ่นนะสี กลิ่นแล้วก็รสนะครับ ถ้ายังคงสภาพทั้งสามรายการอยู่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะก็ถือว่าเป็นน้ำที่มีความสะอาดแต่บางครั้งเนี่ยอาจจะมีการ เปื้อนหรือมีการปนปะปนอยู่เช่น มีเกลือที่ตกลงไป มีพันไม้ที่มันอยู่ในธารน้ำนะเหล่านี้ก็จะเป็นสิ่งที่อุลามะเป็นข้อวินิจฉัยอยู่ว่าเอ๊ะแบบนี้เนี่ยมันจะแปรสภาพหรือยังเดี๋ยวเราค่อยค่อยอะไรนะค่อยมาทำความเข้าใจกันนะครับ ในมัซฮับชาฟีเรียกว่าน้ำมุตลักนะ ถือว่าเป็นน้ำที่สะอาดนะครับในอายะกุรอานพี่น้องนะในอายะกุรอานเนี่ยน้ำมุตลักเนี่ยใช้ทั้ง ใช้ในการอุปโภคแล้วก็บริโภคแล้วก็ใช้ในการอาบน้ำละหมาดยกหะดัษได้นะครับอาบน้ำชำระตามศาสนบัญญัติอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสเอาไว้ในซูเราะห์อัลฟุรกอนอายะที่สี่สิบแปดว่า อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม วะอันซัลนามินัสสมาอิมา อัน ตอฮูรอ นะความหมายว่าและเราเนี่ยได้ประทานน้ำสะอาดลงมาจากฟากฟ้าอันนี้ก็คือน้ำฝนนั่นเองพี่น้อง และอีกอายะหนึ่งนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสเอาไว้ในซูเราะห์อัลอัมฟาลอายะที่สิบเอ็ดว่า วะยุนัซซิลุอะลัยกุมมินัสสมาอิมา อะ ลิยุฏอฮิรกุมบิ และทรงให้น้ำลงมาจากฟากฟ้าแก่พวกเจ้าเพื่อทรงทำให้พวกเจ้าสะอาดด้วยน้ำนั้น นะอีกหะดีษหนึ่งพี่น้องพูดเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องของน้ำทะเลนะน้ำทะเลก็ถือว่าเป็นหนึ่งในน้ำมุตลักนะเป็นน้ำที่เราใช้ในการทำความสะอาดได้ท่านนบีบอกว่าฮุวะตอฮูรุมาอูฮู มาอูฮูนะ อัลฮิลลุไมตะจูฮูนะน้ำทะเลนั้นก็คือน้ำสะอาดและสัตว์ทะเลที่ตายนะก็ถือว่าเป็นที่อนุมัติด้วยถือว่าเป็นสิ่งที่ฮาลาลด้วย พี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับหะดีษนี้ รายงานจากท่านอบูฮุรอยเราะห์ นะรอฎิยัลลอฮุอันฮู ได้เล่าว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะได้กล่าวประโยคที่ผมนำเรียนไปแล้วแต่ว่าก่อนที่ท่านนบีจะกล่าวเนี่ยมันก็มีเหตุการณ์พี่น้องนะ เหตุการณ์ตรงนี้เนี่ย นะครับเกิดขึ้นเนี่ย เพราะท่านนบีถูกถามพี่น้องเป็นคำถามที่นบีเนี่ย ถูกถามจากชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าอับดูบิน ซัมอะห์นะครับอับดูบินซัมอะห์เนี่ย นะถามในเรื่องเกี่ยวกับน้ำทะเลที่ว่า พวกเราเนี่ยอยู่ในเรือทะเล นะคำว่าเรือทะเลก็คือเรือที่ออกไป ออกเดินทางไปกลางใบไปนะออกสู่ทะเลพี่น้อง ปรากฏว่า ถามว่าเรือเนี่ยในเรือเนี่ยมีน้ำจืดไหมคำตอบว่ามี แต่มีไม่เยอะพี่น้องนะไม่เราคงไม่ได้เอาใส่ไปเป็น อะไรนะเอาไปเป็นเป็นเป็นแกลลอนใหญ่ๆนะคือก็มีนะครับแต่ว่ามีมีมีน้อยนะครับ เอ่อท่านอับดุลบินซาบินบินซามอาเนี่ยก็บอกว่าถ้าเราจะใช้น้ำจืดเนี่ยมาอาบน้ำละหมาดหรือเอาไปใช้ ในการอาบน้ำยกฮะดัสนะไม่แน่พี่น้องคนเราเนี่ยเกิดเป็นไปได้นะครับอยู่บนเรือหลายๆวันเกิดฝันขึ้นมานะฝันร่วมประเวขึ้นนี้มีขึ้นมาก็ต้องไปอาบน้ำยกฮะดัสนะอันนี้ยิ่งหมดใหญ่เลยอาบน้ำละหมาดก็ ก็ต้องใช้น้ำจืดใช่ไหม เออดังนั้นเนี่ย ท่าน อับดุลบิซามเนี่ยก็เลยถามว่าเราจะใช้น้ำทะเลเพื่อที่ทำน้ำละหมาดได้ไหม ท่านนบีก็ตอบนะครับว่าฟิลบะห์ในทะเลนั้นฮุวตอฮูรุมาอูฮูวะฮิลลุวะฮิลลุไมจตุฮู ท่านนบีจึงตอบว่าในทะเลนั้นน้ำของมันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สะอาดตอฮูรก็คือคำว่าสะอาดและมันสามารถยังทำชำระความสะอาดสิ่งอื่นได้ด้วย วะฮิลลุวะฮิลลุนะแล้วก็ไมตะจูฮูหมายถึงสัตว์ที่ตายที่เป็นสัตว์ทะเลก็ถือว่าเป็นที่ฮาลาลด้วยนี่ก็คือที่มาของหะดีษนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ย ท่านอับดูเนี่ยถามเรื่องอะไรพี่น้องถามเรื่องน้ำนะนบีเนี่ยตอบเรื่องน้ำนะชัดเจนแล้วและนบียัง ตอบในเรื่องอะไรด้วยเรื่องของสัตว์ทะเลนะที่ตายนะครับดังนั้น มัสอะละห์นี้แหละพี่น้องหะดีษนี้แหละที่จะทำให้เกิดประเด็นเรื่องศาสนาอีกมากมายนะว่าตกลงเนี่ย นะไม่ว่าไอ้จระเข้น้ำเค็มเนี่ยกินได้ไหมนะฮะเต่าทะเลเนี่ยกินได้ไหมคือบางคนเนี่ยก็ไม่รู้นะไม่รู้ไม่มีอะไรกินหรือเปล่าแต่ก็ไอ้ที่ถามเนี่ยพี่น้องไม่ได้ถามเพราะว่าจะไปกินนะ เออบางคนบอกเอ๊ะแกไปถามเรื่องจระเข้เนี่ยอยากจะกินจระเข้เหรอจระเข้ทะเลนะ ไอ้ไอ้เต่าตะหนุอย่างเงี้ยจะไปกินเหรอเออคือที่ถามพี่น้องที่ที่เขาใช้เนี่ยที่เขาถามเนี่ยอันนี้อันเนื่องมาจาก เป็นการสนทนาในวงวิชาการนะ เออแต่คือถ้าเป็นชาวบ้านเนี่ยนะก็ก็ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรพี่น้องผมจริงบางเป็นบางเรื่องเนี่ยมันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์นะ เออถามว่าเราเนี่ยจะไปกินไหมล่ะเต่าทะเลนะก็คงไม่ได้กินหรอกครับนะ แต่ที่ถามขึ้นมาหรือเป็นประเด็นขึ้นมาเนี่ยเป็นมัสอะละฟิกขึ้นมาเนี่ยอันเนื่องมาจากเรื่องของการค้นคว้าวิชาการนะส่วนใหญ่แล้วก็จะใช้เรียนกันใน ในห้องเรียนนะส่วนในปัญหาชาวบ้านเนี่ยเขาก็กินปลาหมึกกินกุ้งกินปลากันนี่แหละคงไม่ไปกินหรอกนะจระเข้ทะเลประมาณนี้นะครับ ดังนั้น นะมัสอะละเนี่ยจึงเป็นเป็นที่อะไรเป็นที่ วินิจฉัยกันอย่างมากว่า ทุกอย่างไหมที่อยู่ในทะเลนะจนกระทั่งมีคนเนี่ยก็ถามว่าอะไรจระเข้เนี่ยก็คนเขาก็ยกหะดีษนี้แหละบอกว่าแล้วมันอยู่ในทะเลไหมล่ะถ้ามันอยู่ในทะเลมันอาศัยอยู่ในทะเลแล้วมันตายเนี่ยก็ถือว่ากินได้อันนั้นพี่น้องอันนี้ผมก็นำมาเรียนให้พี่น้องฟังก่อนว่านี่ก็คือที่มาของหลักฐานนะครับที่มาของหลักฐานที่เป็นอ่าเป็นการพูดคุยกันนะว่าตกลงเนี่ยทุกอย่างในทะเลเนี่ยกินได้ไหมแต่ผมก็แนะนำพี่น้องว่าก็กินที่เขามีขายในตลาดอะไรนะ เออปลาหมึกนี่ก็โลหลายบาทกุ้งก็แพงปูก็แพงนี่นะเอออันนี้กินได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรนะ อ่ะ อีกอันหนึ่งพี่น้องเป็นคำพูดของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่ว่าในในหะดีษเนี่ยสายรายงานอาจจะอาจจะมีอ่อนบ้างนะครับ คำพูดของท่านนบีเนี่ยบอกว่างี้ครับอินนัลมาอะตอฮูรุนลา ยูนัจญิซุฮูอิลลามาฆอละบะอะลารีฮิฮิวะตอมิฮิวะลานิฮิ แท้จริงน้ำเนี่ยน้ำทั่วไปใช่ไหมน้ำมุตลักเนี่ยสะอาดนะ ลายูนัจญิซูฮูนะยกเว้น สิ่งที่จะทำให้มันเปลี่ยนไป นะ คือน้ำเนี่ยจะไม่สะอาดอ่าน้ำมันจะสะอาดนะจะไม่อะไรนะไม่เปลี่ยนสภาพเป็นของที่เป็นนายิส ยกเว้นอะไรพี่น้องยกเว้นว่ามันจะทำให้เปลี่ยนไปสามรายการก็คือรี รีอาลารีฮฮีก็คืออะไรครับกลิ่น นะเรียแปลว่ากลิ่น ตอตอมะนี่แปลว่ารสนะส่วนเราเนี่ยแปลว่าสีอ่าก็มีสามรายการ จะบ่งบอกคือถ้ามีนายิสตกลงไปแล้วมันเปลี่ยน สีกลิ่นรสอันนี้ก็ถือว่าเป็นนายิสนะ เอ่อไอเรื่องของสองกุลล่าเนี่ยนี่ก็คือปัญหาเหมือนกันมัสอะลาฟิกเหมือนกันนะว่า เอ่อถ้าในมัซฮับชาฟีอีพี่น้องผู้มีหมานทั้งหลายถ้าน้ำไม่ถึงสองกุลล่ามีนายิสตกลงไปนิดเดียวนะต่อให้นิดเดียวด้วยนะ ต้องเปลี่ยนเลยถือว่าเป็นนายิสเลยถ้าไม่ถึงสองกุลละนะครับก็หลายลิตรอยู่นะ แต่ถ้าเกิดในมัซฮับของ อิหม่ามอะห์มัดบินฮัมบันเนี่ย จะไม่ถึงสองกุลละก็ตามนะแต่ตราบใดที่ยังไม่มีเปลี่ยนสีกลิ่นรสเนี่ยก็ถือว่ายังอย่างอะไรยังไม่เป็นนายิสนะอย่างที่ผมบอกเลยว่า คนอีกคนนึงเรียนมาอีกเล่มนึงอีกคนนึงเรียนมาอีกเล่มนึง นะอีกคนนึงเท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 อ่างเทน้ำทิ้งในถังหมดเลยว่าเป็นนายิสอีกคนบอกไม่ต้องเทบ้างเพราะมันนิดเดียวมันไม่ได้ทำให้อะไรเปลี่ยนซะหน่อยอ้าวเดือนกันคนละเล่มแล้วคุยกันนะเออแต่ผมก็ให้น้ำหนักไปว่ามันไม่ได้เปลี่ยนสีกลิ่นรสแม้มันตกตกไปนิดเดียวเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่อะไรสิ่งที่ศาสนานั้นผ่อนผันนะครับคือเราต้องเรียนเรื่องของผ่อนผันด้วยนะเช่นปัสสาวะที่กระเซ็นผมใช้คำว่ากระเซ็น ถามว่าทำไมอ่ะเพราะว่ากระเด็นเนี่ยมันเริ่มมันเริ่มเยอะนะถ้ากระเด็นเนี่ยขาเริ่มเปียกแล้วถ้ากระเซ็นเนี่ยมันเป็นอะไรพี่น้องมันเป็นละอองปัสสาวะที่กระเซ็นเมื่อเวลาที่เราไปเข้าห้องน้ำนะ เอ่อดังนั้นเนี่ยอย่างเงี้ยศาสนาอภัยให้อาจจะสาว่ามันจะมีอะไรเปียกที่ขนหน้าแข้งเรานะไอ้อย่างเงี้ยไปเป็นไรพี่น้องนะถ้าเกิดสมมุติว่าถ้าเราล้างได้ก็ล้างแต่ถ้าเกิดดูแล้วนะถ้าล้างแล้วเนี่ยเดี๋ยวเปื้อนทั้งกางเกงเลยเดี๋ยวเละเทะไปหมดก็มีปัญหาศาสนาอนุโลมให้นะแต่ถ้าเกิดไหลมาข้างขาเป็นน้ำตกอันนี้ไม่ได้แล้วอันนี้ต้องไปเปลี่ยนนะครับอันนี้ถือว่าอันนี้ถือว่าเยอะนะเกินกว่าขอบเขตที่ศาสนา อนุโลมให้หรือว่าผ่อนผันให้นะครับนะบางคนพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายไปซื้อเนื้อมาจากตลาดนะก็ล้างเรียบร้อยแล้วนะล้างกระชอนเรียบร้อยแล้ว บางคนนี่ล้างแล้วล้างอีกนะปรากฏว่าน้ำเนี่ยหมดไปเป็นแท้งนะล้างเนื้อเนี่ยเพราะไม่ได้อาจารย์เนื้อมันยังแดงอยู่ คือเลือดในเนื้อเนี่ยพี่น้องก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ศาสนาผ่อนผันอนุโลมนะดังนั้น ล้างทีเดียวแล้วพี่น้องก็ใส่ไว้ในถ้วยแล้วมันจะมีน้ำแดงๆออกมาบ้างเนี่ยอันนี้มีปัญหานะที่เขาบอกว่าเป็นนายิสกันเลยเนี่ยคือเลือดที่ไหลจากการเชือดนะไอ้เลือดที่อยู่ในเนื้อเนี่ยศาสนาถือว่าอะไรถือว่าผ่อนผันมีคำถามมาอีกแล้วอาจารย์ เนี่ยคน เขาทำอะไรนะเขาทำซูชิเนี่ยนะซูชิเนื้อเนี่ยเขาใช้เนื้อสดๆในการมาปั้นข้าว บางคนก็บอกว่าเนื้อปลานะครับก็เป็นปลาสดๆบางคนบอกว่าบางครั้งเนี่ยก็เป็นยำเนื้อสดเลยเอ๊ะตกลงนี่กินได้ไหม ก็จริงๆแล้วพี่น้องเนื้อเนี่ยนะครับที่จะบอกว่ากินได้ไม่ได้เนี่ยก็คือเนื้อผ่านการเชือดไหมถ้าเนื้อฮาลาลกินได้ แต่วิธีการปรุงเนี่ยนะจริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่า ความหลากหลายในการปรุงเนี่ยมันต่างกันเราจะได้ยินคำว่าปลาดิบนะครับจริงๆแล้วเนี่ยถามว่าคนเราเนี่ยเวลาคนเราคนไทยอะเนาะเราเราเป็นมุสลิมด้วยเนี่ยไปเจอสเต็กแบบ <laughs> ไอ้แบบที่แบบนิดเดียวโดนไฟนิดเดียวแล้วกินเนี่ยบางคนก็บอกเอ๊ะมันจะฮาลาลเหรออาจารย์จริงๆแล้วมันกินได้ทั้งหมดนะพี่น้องครับนะมันอยู่ที่ว่านับสูเรารับไม่รับนะถ้านับสูเราไม่รับเราก็ไปทำให้มันสุกนะถ้านับสูเรารับก็กินได้ประเด็นก็คือว่าถ้ากินแล้วเป็นอันตรายอันนี้ไม่ได้อ่า บางคนกระเพาะเนี่ยกินไม่ได้เลยถ้ามากินสุกๆดิบๆนี่นะอาจารย์เอ้ยฉันเนี่ยท้องเสียเข้าโรงพยาบาลเลยอันนี้กินไม่ได้แล้ว แต่แต่คนบอกว่าอาจารย์ฉันกินไปแล้วก็ปกติแล้วเขาก็กินกันปกติเนี่ยนะแล้วก็กินกันได้เนี่ยไม่มีปัญหาพี่น้องอยู่ที่ว่ามันมันอะไรตัวของวัตถุดิบเนี่ยมันฮาลาลไหมไอ้ส่วนเรื่องวิธีการปรุงวิธีการอะไรเนี่ยก็ว่ากันไปที่มันก็จะมีวัฒนะในการทำกินนะเรื่องของสเต็กเรื่องของลาบอะไรแต่ถ้าเกิดใส่เลือดเข้าไปนี่ฮารอมนะพี่น้องอันนี้ฮารอมเลยอันนี้เลือดเป็นนายิสนะครับอ่ะฝากเอาไว้นะฝากเอาไว้กับเรื่องราวของการเรียนรู้ศาสนานะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ร่วมบริจาคเพื่อการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า สาม เก้า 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 ชื่อบัญชี วิทยุเสียงอิสลาม สถานีวิทยุกระจายเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สื่อบริการสาธารณะ